ตุ๊บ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 ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ พวกคนอยู่ไหนกันนะฮะ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่แถวนี้ไหม ฮัลโหลให้ตายเถอะทำไมเงียบอย่างนี้เนี่ยให้ตายเถอะ ฮัลโหลนี่ทำไมมันเงียบวะ ผิดปกติอะเนี่ย มีคนดักซุ่มเหรอหรือไง หรืออะไรยังไงมีเสียงปืนหน่อยก็น่าจะดีนะ เอ้ย เฮ้ยเจอคน เรียบร้อยเสร็จไปหนึ่ง เสร็จไปหนึ่งครับเสร็จไปหนึ่ง โอ้ โอเคไหนไปดูซิเขาพกอะไรมาน่ะ มีอะไรพอที่เราจะโด้ได้ไหม โอ้ยสัตว์ ปืน โอเคเราจะไม่อยู่นานนะครับ ยา โอเคเราจะไม่อยู่นานไป เรียบร้อย จบไปอีกหนึ่งแล้วสิเรา
จะยิงกูไอ้ควาย
ไอสัตว์ท้องหมด
จ๊ะ โอ้ยแม่ผมไม่เก่ง
เสื้อแดง friendly เปล่าเสื้อแดงไม่เอาหน้า จับมือกันดีกว่าพวกเรา
นั่นแหละครับผมนี่แหละเสื้อแดง
ไอเสื้อแดงอยู่บนต้นไม้นั่นไงไออยู่ต้นไม้นั่นไงไม่เห็นเหรอ ฝั่งนายฝั่งนู้นอ่ะเออ
ไม่ยินเลยอะ
ทำไมนายเป็นคนอย่างนี้ ฮัลโหลยังอยู่ปะเนี่ยฮัลโหล นายไม่ต้องกลัวเราหรอกเราไม่ฆ่านายหรอกนะเพราะเรายิงนายเรายิงไปนานแล้ว
ตีมาดิตีมาดิ
เราไม่ใช่สายเกรียนนะรักกันไว้เถอะเราเกิดร่วมแรงไทย ทำไมมันต้องมาระแวงเราด้วยอ่ะไอ้เสื้อแดงอยู่ต้นไม้ทำไมนายไม่ระแวง เอาบอกเลขมาบอกเลขมาเดี๋ยวเราตีไปเฮ้ยระวังหลังระวังหลังระวังหลังหลังมึงอะไงหัวโล้นทำอะไรอยู่ต้นไม้ต้นนั้นนะฮะ
อ๋อต้นไม้น่ารัก
เหงาเปล่าอยู่คนเดียวอะ เฮ้ยนาย friendly เปล่า ไม่เอานะอย่าเดินมาแบบนั้นน่ากลัว อย่าเดินมาแบบนั้นสิ อย่า
นายอย่ายิงแล้วนะ
เดินมาแบบนั้นถอยไปถอยไปอย่างนี้ เออดีมากเป็นเด็กดีแบบนี้ดีมาก เอาปืนเปล่า
เอานายเอา
เอานะรอแป๊บนึงนะครับผมเดี๋ยวเอาปืนให้แป๊บนึงนะครับ เพื่อนชกชก โอ้ อะไรอ่ะเด็กอ่อนตลกจังเลยเราเนี่ยโถ่เอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมเราวิ่งไปต่อนะครับผมขนาดนี้นะอยู่เปล่าวะ อืออือดอดึงดอโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืออือโอ้โอ้โอ้ไม่นะไม่นะจอดไม่ไม่ไม่ ไม่นะจอดไม่ไม่ โอ้ สงสัยเขาจะกลัวผมครับผม อืออือดอดิงดอโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืออืออือเออ ไม่มีปืนมีลูกป่ะเนี่ย ฮัลโหล motherfucker ฮัลโหล ฮัลโหล เงียบจิ๊บ ปืนมีลูกเปล่าปืนมีลูกเปล่า โอเคมี แต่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  ทำไรนายเฮ้ยนายทำไรอ่ะ อะโด อะไรของพวกเองวะเฮ้ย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 เดี๋ยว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 ตั้งตัวก่อนนี้สัตว์ตั้งตัวก่อน โอ้ไม่แฟร์เลยเพื่อนคนเราอ่ะต้องให้กันตั้งตัวก่อนดิไม่แฟร์เลย
อะไรเนี่ย
เอ้ยไปแฟร์หน่อยดิเราฆ่า พวกนี้อยู่นายแฟร์หน่อยดิโถเอ้ย ไอ้สัส
นี่แหละต้องสับ
เฮ้ยทำไมมันเงียบจังวะ พวกนายส่งเสียงหน่อยสิ
อะไรเหรอ
อย่างเงียบแบบนี้เขากลัว
ทำไมเหรอ
เรื่องอย่างเงียบดิเขากลัวนะ
กลัวอะไร
อย่างเงียบสิ
ทำไมนายกลัวเหล่านั้นล่ะ
น่ากลัว
เราก็เป็น
อย่ายิงกันเลยนะ
ผู้เล่นใหม่คนหนึ่งนี่แหละ
โอ้ยเราเล่นใหม่เราก็เล่นใหม่เหมือนกันนะ
เอาดิ
อย่ายิงกันเลยนะ
เสือกพูดชัดๆดิ
รักเราเถอะเราเป็นคนดีนะทุกคน
ไทโต้
ฮัลโหลเงียบจังเลยฮัลโหล พี่ด้วยได้ไหมอ่ะ เราจะเป็นกลุ่มกำลังที่ดีของนายนะถ้านายตีกับเราอ่ะ ฮัลโหลอย่างเงียบสิตัวเอง
จะทำเราเลยเราปืน มีปืนไว้ขู่เขา
ตัวเอง
เขามีลูก
ตี้ของเราเถอะนะ
ตีมาดิพี่
เรียกอะไรอ่ะตัวเอง
เดี๋ยวดิตัวเอง
ตัวเองระวังตัวนะตัวเองระวังตัวนะเขาเป็นห่วงตัวเองนะ
โดนคนอยู่เนี่ย
เขาเป็นห่วงตัวเองนะตัวเองระวังตัวด้วยนะ อุ้ยตัวเองโดนยิงเหรอ
โอ้ย
ตัวเองระวังตัวเองหนีออกมาตัวเอง ตัวเอง
เลขที่เท่าไหร่
ยังอยู่ไหมเขาเรียกที่15ครับตัวเอง
เราตีแล้ว
อุ้ยตัวเองเก่งอะตัวเองเอาตัวชีวิตรอดมาได้ไงเนี่ย เขานึกว่าตัวเองจะไม่รอดซะแล้วอะ เฮ้ยตัวเองอย่างเงียบเพราะเหงา กูว่าแล้วไงมันตายจริงด้วย
อ้าว ไม่ดับ
<laughs>
เห็นยังเห็นยังเห็นคนยัง
ทำไมตัวเองโหดร้ายกับเขาจังเลยอ่ะ ตัวเองทำอะไรอ่ะเขาตกใจนะเนี่ย ฮัลโหลที่รัก <laughs> รำคาญกูแน่ๆเลยวะ ฮัลโหลตัวเองเงียบจังเลย โอ้ยโดนยิงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโดนยิงอ่ะโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เตรียมยามาด้วย โอ้ยมีแต่คนใจร้าย พระนเรศวรมาแล้ว วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเฮ้ยเอาชีวิตรอดให้ได้นะหำ ฮัลโหล ฮัลโหล ไฮเอื้อก เอื้อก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  ฮัลโหล ฮัลโหลนาย อยู่เปล่า ฮัลโหล เขาเห็นตัวเองแล้ว เขาเห็นตัวเองแล้วนะ <laughs> ไม่แดกกูหรอก เอาละครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้องครับเดี๋ยวนี้เราก็จะทำการดิสกันนะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอดิสเอาของไปเก็บกันแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มานอนดิสก่อนหน้าผมนะฮะแล้วก็เขาก็จะดิสเอาของไปเก็บที่จริงของแค่นี้เองไม่น่าดิสนะดูดิ เนี่ยไปลงไปยิงต่อให้ได้เยอะกว่านี้ก็ได้อ๋อซีแม็กต่อกันมาโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคนที่ดูนะฮะเล่นสายอาหารกินเกียนคนนะครับก็ ขอบคุณนะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะ สำหรับทุกคนที่ยังติดตามอยู่ก็ขอบคุณมากนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บ